สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาจะพาคุณผู้ชมมาดูต้นไม้นะคะ ที่ปลูกบริเวณบ้านกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านพักรายวันนะคะ บ้านคุณภูรินะคะ เดี๋ยวมาดูต้นไม้ที่ปลูกกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านริมรั้วนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นต้นพุทธสุภโชคนั่นเอง ต้นพุทธสุภโชคนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลนะคะ ที่นิยมปลูกกันเป็นแนวรั้วนะคะ แล้วก็ต้นพุทธสุภโชคเนี่ยเขาจะออกดอกตลอดทั้งปีเลยค่ะ ดอกของเขานะคะจะเป็นเนี่ยค่ะเล็กๆสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่ทนมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้แนะนำเลยนะคะ ถ้าเกิดแบบอยากจะได้ไปจัดสวนปลูกเป็นแนวรั้วนะคะ ต้นพุทธสุภโชคก็ แนะนำเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเขาทนมากๆเลยนี่ก็ปลูกมาหลายปีแล้วนะคะ ก็คอยตัดตกแต่งเขาไปบ้างนะคะ เมื่อขึ้นสูงๆแบบนี้ค่ะ ตอนแรกปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆอะค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆสูงแล้วเราก็คอยตัดตกแต่งเขาไป แต่ที่เห็นใบที่มันแหว่งไปนะคะ เขาก็จะมีตัวหนอน เขาเรียกว่าหนอนผีเสื้อตัวใหญ่ๆอะค่ะ ชอบมากินใบนะคะ อันนี้ก็ต้องคอยดูด้วย เพราะว่าถ้าเกิด เห็นเนี่ยนะคะ ผ่านไปอีกวันหนึ่งนะคะ ต้นของเรานะคะ ใบจะเกลี้ยงต้นเลยนะคะ เหลือแต่กิ่งไม้เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าหนอนจะกินใบไปเร็วมากๆเลยนะคะ นี้ก็ต้องคอยจับเขาออกด้วยนะคะ ต้นพุทธสุภโชคเนี่ยค่ะ ดอกของเขาเนี่ยจะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ คุณผู้ชม จะเป็นสีขาวๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นไม้ที่ทนแดดด้วยนะคะ นิยมปลูก เป็นแนวรั้วนะคะ ปลูกเป็นซุ้มก็สวยงามนะคะ ตัดตกแต่งปลูกแบบ เป็นตามแนวนะคะ แนวยาวก็สวยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาออกดอกพร้อมๆกันนะคะ สีจะขาวโพลนเลยสวยมากๆนะคะ แต่ดอกของเขาเนี่ยจะไม่มีกลิ่นหอมเท่านั้นเองค่ะสำหรับต้นพุทธสุภโชคค่ะ อันนี้ก็ตัดตกแต่งไปบ้างแล้วนะคะ มาดูด้านในที่ต้นไม้ใบสวยๆกันบ้างนะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าบ้านนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะต้นนี้จะเป็นต้น เศรษฐีหมื่นล้านนั่นเองค่ะ ลักษณะเด่นของต้นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ คือใบของเขานั่นเองนะคะคุณผู้ชม ใบของต้นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ เขาจะคล้ายๆกับแผ่นหนังนะคะ เนี่ยจับไปเนี่ยค่ะ จะรู้เลยว่าแบบมันแบบ เนี่ยเป็นเหมือนแผ่นหนังเลยค่ะ แล้วเวลาการขยายพันธุ์ของเขานี่ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดต้นเนี่ยเติบโตสมบูรณ์เต็มที่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะออกแบบ ต้นเล็กๆมาตรงนี้นะคะ แล้วต้นเล็กๆนั้นนะคะ เขาก็จะมีรากด้วยนะคะ เราก็สามารถนำต้นที่เกิดจาก เนี่ยค่ะปลายยอดเนี่ยนะคะมาปลูกได้ค่ะนะคะสำหรับต้นเศรษฐีหมื่นล้านนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคลค่ะ ต้นต่อมานะคะที่เห็นอยู่ด้านนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ก็นำมาขยายพันธุ์ใส่กระถางแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้น คล้านั่นเองนะคะ คล้าใบแบบนี้นะคะเขามีชื่อว่าต้นคล้าแววมยุราค่ะ ต้นคล้าแววมยุรานะคะ และที่เห็นกระถางด้านนี้นะคะ ต้นสูงๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู นี่เลยค่ะ นี่เขามีชื่อว่าต้นเข็มสามสีนะคะ ที่เขาเรียกเข็มสามสีเนี่ยนะคะ จะสังเกตดูตรงที่ใบค่ะคุณผู้ชม นะคะ ใบของเขาเนี่ยค่ะ นี่ที่เขาเรียกกันชื่อของต้นไม้ที่เขาเรียกกันนะคะ ต้นเข็มสามสี มาด้านนี้กันบ้างนะคะ ต้นนี้อัญญาไม่แน่ใจว่าคือต้นอะไร ถ้าคุณผู้ชมทราบเนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพราะว่าต้นนี้นะคะที่ได้มาเนี่ยก็คือเขาจะขึ้นแซมมากับต้นที่ซื้อมานะคะ เขาจะขึ้นแซมมาแล้วก็ พอเห็นมันขึ้นโตสวยก็เลย ให้เขาโตนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่กระถางเนี่ยค่ะ ก็เริ่มโตแล้วแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ นี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้นะคะ ก็สามารถบอกกันมาได้นะคะ ก็จะขอบคุณมากเลยค่ะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันก็คล้ายๆกับต้นแบบ มันก็ไม่ใช่ช้อนเงินช้อนทองซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะใบมันแบบเป็นเรียวๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นต้นที่มันขึ้นมาเองนะคะ อันนี้ มาด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนี้เนี่ยนะคะจะเป็น ต้นที่คล้ายๆใบกุยช่ายนะคะ เขาเป็นว่านนะคะ ตัวนี้ว่านที่เขามีชื่อว่าว่านเศรษฐีกอบทรัพย์นะคะ หรือว่านเศรษฐีขอดทรัพย์นั่นเอง ดูง่ายๆเลยนะคะ ก็คือขอดทรัพย์ก็คือแบบ ใบของเขาอะค่ะ ตรงปลายใบอะค่ะคุณผู้ชมเขาจะม้วนเข้ามานะคะ แบบนี้หยิกๆแบบนี้นะคะ ม้วนเข้ามาแบบนี้ เขาก็มีความเชื่อกันนะคะ ว่าเป็นว่านมงคลที่เกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายนั่นเองนะคะ ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าก็จะนิยมปลูกกันนะคะสำหรับต้นว่านเศรษฐีกอบทรัพย์ หรือว่านเศรษฐีขอดทรัพย์ค่ะ มาต้นนี้กันบ้างนะคะ ต้นนี้อันนี้ก็ปลูกใส่กระถางก็จะต้นจะไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็ตัดตกแต่งไปบ้างแล้วนะคะสำหรับต้นนี้นะคะเขาจะมีชื่อว่าต้นล่ำซำค่ะ ต้นล่ำซำเนี่ยดูเผินๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับต้นหูกระจงนะคะ แต่จะแตกต่างกันนะคะ ต้นล่ำซำเนี่ยค่ะ ใบของเขาจะแผ่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่ไม่ใหญ่มากนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้ก็คอยตัดตกแต่งกิ่งไปบ้างแล้ว เพื่อที่ไม่ให้เขาเนี่ยใหญ่จนเกินไป เพราะว่าเราปลูกใส่กระถางด้วยค่ะเนี่ยปลูกใส่กระถางปูนเอาไว้ค่ะ ต้นล่ำซำนั่นเองนะคะ ลักษณะใบจะเป็นประมาณนี้นะคะ สูงแล้ว ต้นสูงแล้วค่ะ และต้นต่อมานี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลเหมือนกันนะคะ ล่ำซำ ความหมายก็ดีมากๆเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นแก้วนั่นเองค่ะ นี่ลักษณะดอกแก้วหอมๆเลยนะคะ ต้นแก้ว ก็เป็นอีกไม้ดอกมงคลนะคะสำหรับต้นแก้วด้วยนะคะ มาด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนี้นี่ใบแหว่งไปแล้วค่ะ ก็จะมี <laughs> ถ้าใบแหว่งๆแบบนี้รู้เลยนะคะ ว่ามันจะมีหนอนมันชอบกินใบนะคะ นะคะ หนอนมันจะเป็นหนอนเขียวๆตัวเล็กๆกันนะคะ ชอบมากินใบพวกนี้ นะต้นนี้ก็จะมีเขาชื่อว่าต้น ว่านนางกวักนั่นเองนะคะ ว่านนางกวัก นี่ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดู อันนี้แบบเป็นบ้านพักนะคะ ที่ร่มรื่นมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เงียบ บรรยากาศดีเงียบด้วยนะคะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนกันเป็นครอบครัวด้วยค่ะ ด้านนี้กันบ้างนะคะ ต้นไม้เยอะด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ด้านนี้นะคะก็คือต้นกวักมรกตนั่นเองนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือกวักมรกตใบเขียวนะคะ และที่ข้างๆกันนี่ค่ะ กวักมรกตใบดำนะคะ กวักมรกตใบดำหรือที่เขาเรียกกันว่ากวักนิลค่ะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ใบ กวักนิลหรือกวักมรกตใบดำนั่นเอง แต่นี่จะเป็นกวักมรกต ที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยนะคะ สีเขียวมรกตเลยนะคะ เมื่อเขาอยู่ต้นกวักมรกตเนี่ยนะคะ เขาอยู่ในที่ร่ม แดดรำไรก็ได้นะคะ ใบของเขาเนี่ยจะสมบูรณ์มากเลย ใบของเขาจะใหญ่จะสังเกตได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นที่ไปอยู่แดดนะคะ ใบมันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ มันจะแบบ ถ้าโดนแดดจัดเนี่ยใบจะเริ่มแห้งนะคะ อันนี้จะเป็นกวักมรกต นี่เลยสีเขียวสดเลยใบเริ่มใหญ่นะคะ เพราะว่าอันนี้อยู่ตรงร่มเลยนะคะ แล้วก็เวลาแสงแดดก็จะโดนแสงแดดช่วงเช้านิดหน่อยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นกวักมรกตใบดำหรือกวักนิลค่ะ มาด้านนี้กันบ้าง ด้านนี้นะคะก็คือต้นเศรษฐีเงินหนานั่นเองค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนานะคะ ฟอร์มจะเด่นตรงที่ฟอร์มใบค่ะ ต้นเศรษฐีเงินหนาจะดูตรงฟอร์มใบนะคะ แล้วก็ฟอร์มต้นของเขานะคะ ถ้าเกิด เนี่ยค่ะดูง่ายๆเลย ลักษณะใบของเขา แผ่นอันนี้เริ่มใหญ่แล้วนะคะ ใบเริ่มใหญ่นะคะ สวยนะคะ เป็นมันวาวเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดนำผ้ามาเช็ดหน่อยเนี่ยพวกฝุ่นเนี่ยนะคะ ต้องคอยเช็ดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้ใบของเขาเนี่ยค่ะสวยนะคะ ใครที่มีต้น เศรษฐีเงินหนาอยู่นะคะ ใบสวยเลยทีเดียวค่ะ มาดูกันตรงนี้บ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะทำเป็นเหมือนซุ้มนั่นเองนะคะ ก็คือแบบเป็นซุ้มเฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้าเนี่ยเมื่อเราปลูกไปเนี่ยเขาก็จะต้นสูงขึ้นมาแล้วพอดี เฟื่องฟ้านะคะ มันสูงขึ้นมาก็เลยจับมาเป็นแบบ เป็นทำเป็นซุ้มซะเลยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเฟื่องฟ้าทางด้านนี้ก็จะเป็นต้นเชอร์รี่นั่นเองนะคะ เชอร์รี่แดงค่ะ เชอร์รี่แดงแต่ยังไม่เคยออกดอกออกผลให้กินเลยนะคะ ต้นเชอร์รี่แดงยังไม่ออกผลเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มเฟื่องฟ้า แล้วก็จะมีต้นที่เป็น1ใน9ไม้มงคล ไม้มหามงคลเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือต้นกันเกรานั่นเองค่ะ ต้นกันเกราลักษณะใบจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นี่ค่ะ นี่จะเป็นอีกหนึ่ง ไม้มหามงคลนะคะ1ใน9ไม้มหามงคลสำหรับต้นกันเกราค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ และนี่กล้วยก็เครือใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม มาด้านนี้กันนะคะ ก็ยังจัดสวน ค่อยๆทยอยนำต้นไม้มาจัดบ้างนะคะ เพราะว่าบางต้นเนี่ยก็จะมีอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ก็จะค่อยๆทยอยเอามาลงดินเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยค่ะ ค่อยๆแตก แล้วก็นำมาขยายพันธุ์ต่อนะคะ อันที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นต้นขี้ปลาหวาน นี่ค่ะ ขี้ปลาหวานก็เป็นแค่เป็นในสายพันธุ์ของลิ้นมังกรนะคะ ต้นขี้ปลาหวาน และอันนี้นะคะก็คือต้นที่ปลูกในน้ำนั่นเองนะคะ ปลูกในน้ำแล้วพอมีรากนะคะ อย่างที่ยาเคยบอกไปหลายๆคลิปเลยนะคะ ที่เคยทำต้นไม้ปลูกในน้ำนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้น นี่ค่ะ ต้นนี้จะเป็น ต้นโกยเงินโกยทองนะคะ หรือต้นขาไก่นำโชคนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ปลูกในน้ำนะคะ พอปลูกในน้ำได้ประมาณสัก 7-8-9 วันแล้วนะคะ รากเขาเริ่มงอกออกมาเนี่ยค่ะ ก็เอามาลงดิน นี่เอามาลงดินได้ไม่ตายแน่นอน เพราะว่ารากเขาออกมาแล้วนะคะ วิธีการขยายพันธุ์เขาง่ายมากเลยนะคะ เวลา ปักชำกิ่ง แต่ถ้ากลัวแบบว่า ปักชำกิ่งแล้วไปใส่กระถางไปใส่ดินเลยอะไรเงี้ยค่ะ ใส่กระถางเลยกลัวมันจะไม่รอดใช่ไหมคะ กลัวมันจะใบมันจะเหี่ยว นี่ก็ลองเอามาปลูกในน้ำดูก่อนนะคะ ประมาณ 7-8 วันก็ค่อยๆรากของเขาค่อยๆโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ เมื่อมีรากเยอะแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลูกลงดินนะคะได้เลย เดี๋ยวก็ให้เขาเนี่ยค่ะค่อยๆโตแล้วก็สามารถตัดยอดของเขามาขยายพันธุ์ต่อได้อีกค่ะ เอามาด้านนี้กันบ้างนี่ก็จะเป็นสกุลลิ้นมังกรนะคะ เล็กๆเนี่ยค่ะคุณผู้ชม นี่จะเป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ลิ้นมังกร มาด้านนี้ก็จะเป็นต้นพลู พลูฉลุหรือพลูทะลุนั่นเองค่ะ มาด้านนี้กันบ้าง ด้านนี้นะคะ ต้นใหญ่แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นต้นช้อนเงินช้อนทองอย่างที่บอกไป ต้นนี้แบบนานมากๆแล้วนะคะ ปลูกตั้งแต่กระถาง3นิ้วค่ะ คุณผู้ชมคิดดูนะคะ ตั้งแต่มีแค่กิ่งเดียวนะคะ กิ่งแบบกิ่งเดียวจริงๆนะคะ ในกระถาง3นิ้วเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็ พอเขาเริ่มโตค่อยๆเริ่มโตเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำมาเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เมื่อเปลี่ยนกระถางใหญ่เนี่ย เขาก็ค่อยๆแตกกิ่งแตกอะไรมานะคะ เยอะเลยทีเดียว แล้วก็เนี่ยค่ะ เพิ่งจะเอามาลงดินนะคะ ตัดยอดไปขยายพันธุ์บ้างแล้วนะคะสำหรับต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะ เนี่ยจะดูลำต้นเริ่มใหญ่แล้วเห็นไหมคะ ปลูกมานานมากเลย ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะคะคุณผู้ชม ตั้งแต่ที่รัญญาเคยทำคลิปแรกๆเลยนะคะ ที่จากกระถาง3นิ้วนะคะ เป็นแค่ต้นเล็กๆเองนะคะ ตอนนี้ค่ะ แตกกิ่งก้านออกมาเยอะเลยค่ะสำหรับต้นช้อนเงินช้อนทองนั่นเองค่ะ มาด้านนี้กันบ้าง โห ด้านนี้จะเป็นไม้ที่เรียกได้ว่าไม้ใบใหญ่เลยทีเดียวค่ะสำหรับต้นโชค9ชั้นนะคะ โชค9ชั้น ด้านนี้ก็จะเป็น ต้นวาสนาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโกศลนะคะ โกศลอย่างที่บอกไปโกศลเป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็มีลวดลายใบ มีหลายแบบด้วยนะคะ แบบเนี้ยค่ะ แบบเป็นเกลียวก็มีนะคะ แบบเป็นใบแบบนี้ก็มีค่ะ นี่ก็จะเป็นวาสนาที่ปลูกขยายพันธุ์มานะคะ นี่จะเป็นโชค9ชั้นเหมือนกัน ด้านนี้ก็จะเป็นต้นซานาดูค่ะ ซานาดูก็เป็นอีกหนึ่งไม้ยอดฮิตเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการฟอกอากาศด้วยนะคะ ต้นซานาดูค่ะ มาด้านนี้ก็ ปลูกส่วนมากจะปลูกเป็นแบบไม้ใบทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะมี โกศลซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีขยายพันธุ์ที่ขยายพันธุ์มาก็จะมีต้นเงิน ต้นทองนะคะ อันนี้ก็จะ เป็นต้นทองใบทองนะคะ ต้นทองที่เกิดจากการขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่ง ปักชำยอดนะคะ เริ่มโตแล้วก็ตัดตกแต่งเข้าไปนะคะ นี่ให้ผู้ชมดูค่ะ ต้นไม้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวก็จะทยอยให้ผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะนำต้นไม้ใหม่ๆมาให้ผู้ชมได้รับชมกันค่ะ อันนี้ยังเอามาลงนิดนิดหน่อยนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ข้างๆนี้ก็จะเป็น ต้นเข็มนั่นเองนะจะเป็นเข็มสีส้มค่ะ ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยว Aranya จะคลิปหน้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมบ้านพักของคุณภูรินี่นะคะ บ้านพักรายวันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะให้คุณผู้ชมดูบริเวณรอบๆก่อนต้นไม้นะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ใครมาพักเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อต้นไม้กลับไปได้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ